สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม Nominasai นะครับและวันนี้นะครับเราจะมาทำรายการเกี่ยวกับการเจาะลึกประเด็นนะผมตัวละคร ใน Bluelock ทั้งหมดนะครับผมโดยที่คลิปนี้เราจะมาเริ่มจาก นางิเซชิโร่นะผมหรือเซชิโร่นางินั่นแหละนะครับผมก็คือตัวละครจาก Bluelock นั่นเองนะครับผม อย่างที่ผมได้ดูไปนะครับผมก็ดูจบภาคแรกไปแล้วก็ตามอ่านมังงะนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงไหนหรอกครับผมยังอยู่ในศึก U20 ปะทะกับ11ผู้เล่นยอดเยี่ยม Bluelock นะครับผม ก็มีหนึ่งในตัวละครที่ผมชื่นชอบนั่นก็คือเซชิโร่นางินั่นแหละนะผมเป็น main ของผมเลยนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่ผมชอบและคลั่งไคล้มากนะผมด้วยสไตล์ของเขาเนี่ย ก็จะเป็นหนุ่มนะครับผมที่พูดน้อยนะครับผมแล้วก็ขี้เกียจนะครับผมแต่ว่าเขาแฝงไปด้วยพรสวรรค์อัน รุ่งโรจน์นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันเลยดีกว่านะครับผม เหมือนว่านะผมเซชิโร่นางินะผมจะเป็นเด็กน้อยผู้ที่เขาไม่ค่อยชอบเล่นฟุตบอลนะผมไม่ใช่ไม่ชอบนะ เขาก็ไม่ได้ชอบเล่นอะไรเป็นพิเศษอยู่แล้วครับชอบเล่นเกมอะไรอย่างนี้นะครับผมโดยวันหนึ่งนะผมเลโอนะผม ลูกผู้ชายคุณหนูคนหนึ่งนะผมก็ได้เข้ามา วิ่งมาชนเขานะครับผมหลังจากที่เขากำลังนั่งอยู่ที่ ระเบียงนะผมของโรงเรียนนะและทีนี้โทรศัพท์เขาก็จะหล่นลงพื้นใช่ไหมเขาก็เลยเอาเท้าไปรับมาไว้นะครับผมโดยเลโอได้เห็นถึงพรสวรรค์นี้ก็เลยชวนเซชิโร่นางิมา เล่นฟุตบอลนะผมโดยที่เซชิโร่นางินะผมก็ ตอบส่งมานะผมก็มีฝึกซ้อมอะไรบ้างนะผมเลโอบอกอะไรก็ทำนะครับผมสำหรับ เซชิโร่นางินะผมเขาเป็นคนที่เรียบๆง่ายๆถ้าผมไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะผมเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์อยู่นะครับผม พอเขาเข้า Bluelock มานะครับผม skill ของเขานะครับผมก็จะเน้นไปที่การ first touch และการ ปิดสกอร์หน้าโกลนั่นเองนะครับผมโดยที่เขามีหลายท่าหลายท่านะครับผมที่ ใช้ในการปิดสกอร์ได้อย่างเยี่ยมนะผมและก็ล้ำมากๆเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการ first touch นะผมหน้าโกลแล้วก็กระโดดลงมาหันตัวพลิกยิงโกลนะครับผมก็ เป็นตัวละครที่มีเสน่ห์และบวกกับรูปร่างหน้าตาที่หล่อแล้วนะครับผมทำให้สาวๆแล้วก็ตัวผมเองก็ชื่นชอบเขามากเลยนะครับผมก็เป็น สไตล์ของเขานะครับหลังจากที่เราพูดกันมาเยอะแล้วนะครับผม skill ของเขานะผมมีชื่อว่ามันก็เป็นการ first touch นั่นแหละครับผมเขาเป็นอัจฉริยะในการ control ลูกฟุตบอลนะครับผมซึ่งนะผมหลังจากจบศึก U เท่าไหร่นะ U20 นะผมเหมือนว่าทาง Bluelock เนี่ยจะให้ นักเตะ Bluelock นะครับผมเข้าไปในสังกัดของสโมสรกีฬาต่างๆนะผมโดยที่มันจะมีอิงมาจากเรื่อง ในโลกความเป็นจริงอยู่นะครับผมซึ่งนะครับผม Bluelock ไม่ใช่เซชิโร่นางินะผมก็ได้เข้าไปในสังกัดของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมซึ่งเป็นลีกอังกฤษนั่นแหละนะผมเท่าที่ผมรู้มานะครับผมโดยที่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาทำไมเลือกลีกนี้นะผมเหมือนจะมีตัวละครนะครับผมคนหนึ่งที่ได้รับแรงบันดาลใจ มาในการสร้างเซชิโร่นางิก็คือ เวนิสเบอร์แคมนะครับผมเหมือนเขาจะอยู่ในลีกอังกฤษนะก็คือ เหมือนเขาเป็นทีมชาติอาร์เซนอลมั้งแต่ก่อนนะครับผมเขาก็เลยได้รับแรงบันดาลใจนะครับผมในการเล่นนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดกันต่อนะครับผมในทางด้านของประวัติของเขานะครับผมโดยปัจจุบันเซชิโร่นางิก็แบบว่ากำลัง โดยที่เซชิโร่นางินะครับผมในช่วงเวลานี้ก็กำลังฟอร์มตกมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับผมก็ไปดู spoil มาแหละก็ไม่ได้อ่านตัวเต็มนะครับเซชิโร่นางินะครับผมได้แข่งขันกับ อิซาชิโยอิจินะครับผมโดยอิซาชิโยอิจิเขาอยู่ในลีกเมอร์ อะไรนะมัสตาร์ดเมอร์เชดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับผมส่วน อิซา นางิเซชิโร่นะผมอยู่ในแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมก็ได้มาปะทะกันนะผมโดยมีในจังหวะนั้นนะครับผมที่ เซชิโร่นางินะผมได้ทำสเต็ปที่ อิซางินะผมไม่สามารถคาดเดาทางได้แล้วก็กลายเป็นประตูของทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปนะครับผมโดยในจังหวะนั้นนะครับผมเซชิโร่นางิก็ได้ทำการปลดล็อกตัวเองนะผมคือไม่ใช่ปลดล็อกหรอกเขาก็เรียกว่า complete ความตั้งใจของเขานะครับผมโดยที่เขามีความตั้งใจว่าจะทำลายอิซาชิโยจินั่นคือเหตุผลเดียวที่เขาเล่นฟุตบอลนะครับผมและเขาก็ได้คืนดีกับเลโอนะผมเพราะว่าในช่วงก่อนที่ Bluelock จะแบบลงแข่งกับศึกU20นะครับผม นางิได้ทิ้งเลโอออกไปนะครับผม และได้ก้าวเดินต่อไปนะครับผม ได้แบบมาอยู่กับอิซาชินะอิซางิโยอิจินะผมเพราะว่า เขามีความคิดที่ว่าอิซาชิโยอิจิเนี่ยมีความเก่งกาจมากๆนะผมทำให้เซชิโร่นางิสนใจในตัวอิซาชิโยอิจินะผมก็เลย ทำให้ ตอนนี้นะผมเลโอกับ เซชิโร่นางิก็ได้คืนดีกันแล้วนะครับผม แล้วก็ได้ทำประตูร่วมกันนะผมแต่ว่า นะผมถ้าคุณจะคืนดีกันแล้วมันทำให้ทีมแปลกๆขนาดนี้นะผมว่าไม่คืนดีก็ดีกว่านะครับเพราะหลังจากที่เขาคืนดีกันผมว่านะในส่วนของอีโก้ของแต่ละคนก็จะลดลงนะครับผมอันนี้กูเดานะ มันทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ฟอร์มตกมากๆนะผมใน ส่วนที่ว่าหลังจากแมตช์มือมัสตาร์ด เมอร์เช่มัสตาร์ดที่แข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมหลังจากนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็แพ้บ่อยมากๆนะผมโดยที่แพ้ แบบแพ้ใกล้เคียงกับบาร์ซ่ามากเลยนะครับผมก็ ตอนนี้ฟอร์มของเซชิโร่นางิก็กำลังตกเลยนะครับผมเขาต้องค้นหาตัวเองอีกครั้งเขาต้องคิด skill ใหม่ๆเขาต้องมีอีโก้ที่เพิ่มขึ้นมากเลยนะครับผมหลังจากที่คืนดีกับเลโอไปแล้วนะผมทำให้การที่เขาจะเก่งขึ้นได้มันเป็นเรื่องที่ก็ยากแหละมั้ง นะครับผม ก็นะครับผมก็คิดว่าการที่จะเป็นดาวหนึ่งอันดับโลกแต่เขาไม่ได้มีเป้าหมายว่าจะเป็น ผู้เล่นยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งของโลกนะครับผมเขาแค่ต้องการชนะอิซาชิโยอิจิซึ่งเขาก็ได้ complete ไปแล้วนะครับผมไม่เหมือนกับอิซาชิโยอิจินะครับผมที่มีเป้าหมายว่าจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับผมเพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายมันจะทำให้คนเราเก่งขึ้นได้มากๆเลยนะผมเอาล่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมเซชิโร่นางิหรอ เขาชอบเพลงฟังเพลง Miracle นะครับผมก็อย่าลืมไปฟังนะครับผมก็ลองทำคลิปนี้เป็นดูเป็นคลิปแรกนะผมถ้ามันไม่ถูกใจยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Nominasai ด้วยนะครับสวัสดีครับใครที่อยากเพิ่มเติมข้อมูลอะไรครับผมก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับบ๊ายบาย